ช่วง Bonus Health ทิปสาระเพื่อสุขภาพ บ่อยครั้งเมื่อคุณไปตรวจสุขภาพร่างกาย จะพบว่าผลการทำงานของตับผิดปกติ แพทย์จะส่งตรวจอัลตราซาวด์ส่งเลือดตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ บางรายอาจจะต้องเจาะชิ้นเนื้อตับเพื่อไปตรวจวินิจฉัย หลังจากนั้นแพทย์จะแจ้งว่าท่านเป็นไขมันพอกตับหรือไม่ อาจจะทำให้ท่านตกใจกับผลการตรวจ และสงสัยว่าโรคนี้คืออะไร วันนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลรามาธิบดีมีคำตอบไปชมกันครับ
ในปัจจุบันเนี่ยไขมันพอกตับเนี่ยเป็นภาวะที่เราพบได้บ่อยมากขึ้นนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยคนเราไปตรวจสุขภาพกันมากขึ้น พอไปตรวจสุขภาพแล้วไปอัลตราซาวด์ดูตับนะครับ ก็จะพบว่าไขมันพอกตับ ซึ่งพบได้บ่อยในผู้ที่อ้วนน้ำหนักเกินนะครับ หรือว่าผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือว่าไขมันในเลือดสูงนะครับ ก็จะมีความกังวลกันมากมายว่าไขมันพอกตับเนี่ยจะทำให้เกิดเรื่องของโรคตับอะไรตามมาอีกหรือเปล่านะครับ หลายคนกังวลเมื่อเจอที่เมื่อเจอภาวะไขมันพอกตับกลัวว่าจะเกิดภาวะอันตรายตามมานะครับ อันนี้ต้องอธิบายกันก่อนว่าจริงๆแล้วไขมันของเราเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการสะสมพลังงานนะครับ แป้งในร่างกายนะฮะเวลารับประทานเข้าไปแล้วเป็นน้ำตาลนะครับ ก็จะถูกนำมาสะสมที่ตับนะครับ เพื่อจะเป็นพลังงานให้กับร่างกายในยามที่ขาดแคลนอาหาร เมื่อมันสะสมมากจนเกินไปนะฮะก็จะกลายเป็นมีเรื่องของไขมันมาแทรกอยู่ตามในเนื้อตับที่มากเกินนะครับ จนเราตรวจพบว่ามีไขมันพอกตับ หรือว่าไขมันเกาะตับนะครับ ปกติแล้วไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับเนี่ยจะไม่มีอันตรายนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อนานวันไปเนี่ยอาจจะเกิดภาวะอักเสบขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อเกิดภาวะอักเสบขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ตับมีการอักเสบเซลล์ตับมีการถูกทำลายนะครับทำให้เกิดพังผืดทำให้เกิดเป็นโรคตับแข็งตามมานะครับ ซึ่งก็จะพบได้น้อยอีกเหมือนกันนะครับ ไขมันพอกตับนะครับ เมื่อตรวจเจอเนี่ย จะไม่พบอาการอะไรนะครับ นอกจากว่าเราจะไปตรวจอัลตราซาวด์ตับถึงจะพบว่ามีไขมันพอกตับนะฮะอาการอาการแสดงเนี่ยจะไม่พบนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังไม่มียา ที่มีหลักฐานว่าช่วยในการลดไขมันพอกตับหรือไขมันสะสมที่ตับนะครับ ต้องขอทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าการที่จะรักษาเนี่ยคือการลดน้ำหนักตัวนะครับ การที่ลดน้ำหนักตัวลงจะช่วยลดเรื่องของภาวะไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับได้ การที่ลดน้ำหนักก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าต้องควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วพบว่าไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไขมันพอกตับไม่ได้เป็นภาวะที่อันตรายนะครับแต่ในบางคนเท่านั้นที่จะเกิดการอักเสบจากไขมันพอกตับแล้วการอักเสบนั้นจะทำให้ตับอักเสบแล้วนำไปสู่เรื่องของโรคตับแข็งเรื้อรังนะครับจากรายงานต่างประเทศเนี่ยบางรายงานอาจจะพบได้หนึ่งในห้าของผู้ที่มีการอักเสบนะครับแต่รายงานของประเทศไทยเนี่ยยังไม่เป็นที่แน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกังวลนะครับสิ่งสำคัญที่ท่านต้องปฏิบัติตัวคือการลดน้ำหนัก โดยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายนะครับ
ชีวิตเด็กที่เกิดมา
มีอะไรให้เรียนรู้รออยู่อีกมากมาย
หากได้เติบโตและทำตามความฝัน เขาก็จะมีอนาคตที่สดใส
แต่เด็กที่เป็นโรคตับระยะสุดท้าย พวกเขาอาจไม่มีโอกาสถึงวันนั้น
ชีวิตของแม่ก็คืออยากเห็นลูกได้เติบโต
ขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการปลูกถ่ายตับจากพ่อแม่สู่ลูก โดยมูลนิธิรามาธิบดี